สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคำทำนายสำหรับคนดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนเมษายนจะเป็นเช่นไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่สิบสองใบกันนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าอ่าก็คือจะเป็นในเรื่องงาน บอกเลยว่าเหนื่อยนะคะ เรื่องนู้นไม่จบเรื่องนี้มาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ปัญหาอะไรวุ่นวายไปหมดเลย ไพ่ตำแหน่งการเงินได้ไพ่ The Star The Star ก็คือในเรื่องตำแหน่งการเงินเราก็ถือว่าเราก็มีใช้มีจ่ายอะไรของเราค่อนข้างดีอยู่ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรได้ไพ่ได้ไพ่ The Sun ขึ้นมาอีกนะคะ เขาเรียกว่าบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาความความสุขมาให้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วถ้ารอการมีลูกนะคะ ก็คือจะสมหวังนะคะอ่านะคะ จะสมหวังในเรื่องของการมีบุตร ได้ไพ่ Hanged Man แล้วก็ได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะ สำหรับคนมีครอบครัวแล้ว แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็จะเป็นช่วงเดือนที่ทุ่มเทให้กับในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวค่ะ บางท่านก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ ย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานค่ะ ส่วนในเรื่องความรัก เรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนโสดในเรื่องความรักก็จะรักใครชอบใครนะคะ ก็ดูดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นความรักที่มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากนะคะ ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปเร็วมากค่ะ อ่ามาค่ะ อยากให้เห็นไพ่ชัดๆจังเลย ชัดนะอ่ามา อ่ะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะค่ะคนเกิดวันศุกร์ ในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นช่วงเดือนที่เราจะรู้สึกว่าอะไรต่างๆมันประดังเข้ามาหาเราค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานก็ถือว่าเป็นช่วงที่งานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะงานจะเข้ามาค่อนข้างเยอะไพ่ใบนี้จะเน้นไปในเรื่องของการทำงานซะมากกว่า นะคะเพราะนั้นงานจะเข้ามาเยอะมากนะคะการรับมือกับงานที่มันจะหลั่งไหลเข้ามาหาเรานะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำเป็นคนที่ถ้าคนทำงานประจำก็คือบางคนอาจจะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะหรือบางคนอาจจะต้องมีการย้ายงานหรือว่าที่ทำงานให้ย้ายนะคะย้ายไปประจำที่อื่นค่ะการต้อง จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องงานเข้ามาสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะหรืองานที่เราทำในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นเป็นช่วงเดือนที่เราจะต้องเดินทางบ่อยนะคะแล้วการเดินทางส่วนใหญ่จะเดินทางเป็นลักษณะเป็นการเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นการเดินทางไปค้างอ้างแรมนะคะเดินทางไปค้างคืนนะคะซึ่งการเดินทางถามว่าปลอดภัยไหมก็ถือว่าปลอดภัยนะคะเพียงแต่ว่าการเดินทางในบางช่วงบางตอนก็อาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องของการเดินทางการติดขัดการล่าช้าอะไรไปบ้างนะคะแต่ก็ไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของโชคลาภนะคะในเรื่องของโชคลาภสำหรับคนวันศุกร์นะคะจะมีในเรื่องโชคลาภโชคลาภจะได้มาจากเด็กนะคะเด็กเล็กลูกหลานบริวารจะให้โชคให้ลาภนะคะถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือรอการมีบุตรก็คือจะได้สมหวังนะคะจะได้ตั้งครรภ์จะมีบุตรเข้ามาสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะคู่ครองคนรักก็จะเป็นช่วงเดือนที่เขาจะทุ่มเทไปในเรื่องในเรื่องของการทำงานจนแทบจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวนะคะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะในเรื่องของสุขภาพบางท่านก็จะมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องนะคะปวดท้องปวดรอบเดือนนะคะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมดลูกค่ะ แล้วก็นะคะในเรื่องของการเงินนะเรื่องการการเงินในช่วงเดือนเมษาเป็นช่วงเดือนที่ดี เป็นช่วงเดือนที่ดีทีเดียวนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์รายได้เข้ามาดีไหมรายได้เข้ามาดีแต่ถามว่ารายจ่ายเยอะไหมเยอะ นะคะแต่เราก็สามารถประคับประคองไปของเราได้นะคะมันก็คือจะ balance กันนะคะรายรับรายจ่ายเราจะสามารถ control ให้มันอยู่ในแนวทางที่มันไปด้วยกันได้นะคะก็คือเงินไม่ขาดมือค่ะแล้วก็นะคะสำหรับคนโสดนะคะมาสำหรับคนโสดในเรื่องความรักก็คือจะมีคนเข้ามานะคะมีคนเข้ามาแล้วก็ อย่างที่บอกนะคะความรักมันอาจจะพัฒนาไปเร็วมาก ความรักมันจะเป็นการพัฒนาไปเร็วมากระวังในเรื่องของเอ่อในเรื่องของความลุ่มหลงนะคะเพราะมี Devil เข้ามานะคะระวังในเรื่องของความลุ่มหลงเพราะฉะนั้นนะคะความรักสำหรับคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยถ้ามีใครเข้ามานะคะเรารู้สึกโอ้โหเราถูกใจจังเลยเราชอบจังเลยนะคะก็ค่อยๆใช้เวลาศึกษานะคะค่อยๆใช้เวลาศึกษาอย่ารีบเร่งนะคะอย่ารีบเร่งอย่ารีบเร่งอย่ากลัวว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะพลาดเดี๋ยวจะหลุดมือเดี๋ยวจะอะไรอย่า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 รู้สึกอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็น Devil อะ Devil มันคือในเรื่องของความลุ่มหลงมันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะคะสำหรับคนโสด อ่าคราวนี้ มาค่ะ อ๋อแล้วก็ในเรื่องของความรักสำหรับใครที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะคะมันก็คือจะเป็นช่วงเดือนที่มันจะต้องจบลง นะคะเป็นช่วงเดือนที่มันจะจบจบลงนะคะจบลงแล้วก็คือต่างคนต่างไป นะคะแต่ถ้าคนโสดบางคนถ้ามีใครเข้ามาก็ใช้สตินะคะใช้เวลาในการพิจารณาในการพูดคุยนะคะอย่าไปรีบร้อนนะคะเพราะว่าคนเข้ามาไป ในในช่วงเดือนนี้จะเป็นอะไรที่แบบถูกใจถูกสเปคนะคะอะไรก็ดีไปหมดมันก็เลยจะทำให้เราลุ่มหลงได้ง่ายนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะสิ่งที่ต้องระวัง ในไพ่ดาบเข้ามา ในไพ่ดาบเข้ามานะคะระวังในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ อั้นฉี่อั้นอะไรพวกนี้ต้องระวังด้วยนะนะคะระวังในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องไตนะคะ ได้ไพ่หกถ้วยก็ถือเป็นไพ่ที่ดีนะหกถ้วย การได้เจอเพื่อนเก่าๆบรรยากาศเก่าๆคนเก่าๆนะคะ จะมีความสุขกับการได้เจอเพื่อนนะคะ อ่าแล้วก็ได้ไพ่ Temperance เข้ามาอีกนะคะก็อย่างที่บอกว่าบางท่านก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเข้ามานะคะไพ่ใบนี้มันจะมาสัมพันธ์กัน การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางการย้ายที่อยู่ นะคะถ้าเป็นในเรื่องความรักมันก็มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องถ้ามีปัญหาคาราคาซังกันอยู่มาก่อนหน้านี้ก็คือเดือนนี้จะเป็นเดือนที่จบลง นะคะจบลงแล้วก็เรียกว่าต่างคนต่างไป นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำทำนายสำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ